สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ดูช่องให้ดีนะครับ อย่าจำช่องผิดนะครับ Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องทางติดต่อของช่อง Saranrom นะครับ ไลน์ ID 095 412 4443 แล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ID นะครับ saranrom888 นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นตัวหนังสือไว้ให้จนจบคลิปนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ ก็ <coughs> ทางช่องนะครับ ช่อง Saranrom Coin Channel จะเป็นช่องที่ ผมเน้นรับซื้อเหรียญนะครับ ซื้อมาขายไปนะครับ ผมเป็นช่องสไตล์พ่อค้านะครับ ซื้อเหรียญมาเพื่อที่จะขายนะครับ ก็มีบ้างที่เก็บสะสมนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะ ส่งมาขายนะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้ก็มีส่งมาจากจังหวัดระนองนะครับ ก็ <coughs> เพิ่งทักทายกันมาไม่กี่วันนะครับ ก็สอบถามเรื่องราคาเหรียญแล้วก็ส่งรูปเหรียญให้ผมดูนะครับ แล้วก็ตกลงซื้อขายกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ <coughs> ว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับที่สมาชิกขอเรียกว่าคุณพี่แล้วกันนะครับ คุณพี่ท่านนี้ส่งมาขายนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ก็ส่งมาจากจังหวัดระนองก็ใช้เวลาไม่กี่วันนะครับ น่าจะคืนเดียวมั้งครับ อันนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ มาแบบนี้เลยนะครับ 1 2 <coughs> นี่นะครับ มีมา3 <coughs> ห่อนะครับ แล้วก็ มีเลขที่บัญชีมาให้ผมเลยนะครับ นี่นะครับ เลขที่บัญชีธนาคารออมสินนะครับ เดี๋ยวผมตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมโอนเงินให้กับคุณพี่ท่านนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นเหรียญอะไรกันนะครับ <coughs> ก็โอเคนะครับ แพ็คมาแบบนี้ เดี๋ยว แต่แกะยากสักหน่อยแต่ก็คือไม่เป็นไรนะครับ ก็คือ ป้องกันเหรียญสูญหายได้นะครับ เดี๋ยวผมรีบแกะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ <coughs> ก็รายการที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อย แล้วก็เป็นเหรียญที่ซื้อขายได้เลยวันนี้นะครับ ผมจะเน้นเหรียญที่ซื้อขายได้จริง ซื้อขายได้เลยนะครับ นี่ตัดออกเลยนะครับ <coughs> ก็เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ โอเค เดี๋ยวออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับ ใช้เวลาในการแกะ แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับก็ ติดต่อมาทางไลน์นะครับ ส่วนใหญ่หรือว่าเกือบทั้งหมดเลยนะครับ จะติดต่อมาทางไลน์นะครับ ก็คือตามช่องทางที่ผมขึ้นตัวหนังสือไว้ให้นะครับ ก็คือไลน์ของผมนั่นเองนะครับ ก็ส่งรูปเหรียญมานะครับ ส่งรูปเหรียญที่ท่านคิดว่าตรงตามที่ผมรับซื้อนะครับ ก็ส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูนะครับ แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวมา คุยราคากันนะครับ สักครู่นะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ <coughs> รายละเอียด พี่เขาไม่ได้ให้มานะครับว่า มีเหรียญอะไรเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คือส่งเหรียญ1บาทตราแผ่นดินมานะครับอันนี้ก็ตราแผ่นดินนะครับที่ผมก็รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าขอแจ้งนิดนึงนะครับรายการรับซื้อหลักๆของผมอะถ้าเป็นเหรียญรุ่นเก่าอะหลักๆก็จะเป็น2ตัวนี้นะครับ หลักๆเลยนะครับเหรียญรุ่นเก่า ที่จะได้ราคาดีที่สุดดีกว่าชนิดอื่นๆนะครับก็คือ1บาทครุฑแล้วก็5บาทครุฑตรงนะครับส่วนเหรียญ <coughs> ตราแผ่นดินนะครับผมไม่ค่อยได้เน้นรับซื้อนะครับแต่ก็ ถ้าเกิดว่าราคาได้ตามที่ผมแจ้งนะครับแล้วก็ เพื่อนๆพอใจที่จะขายผมก็ช่วยซื้อได้นะครับอันนี้แจ้งราคาเลยนะครับผมซื้อเข้าตอนนี้เหรียญละ4บาทนะครับ 1 บาทตราแผ่นดินสภาพผ่านการใช้งานแบบเนี้ย ตอนเนี้ย ผมซื้อเข้าได้แค่เหรียญละ4บาทนะครับ เพื่อนๆลองสอบถามดูหลายๆช่องก่อนก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าช่องไหนที่ได้ราคาก็ส่งขายช่องนั้นได้เลยนะครับเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆขายให้ได้ราคาดีที่สุดนะครับซึ่งผมก็รับซื้อได้แค่ราคานี้นะครับก็เลย <coughs> ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมไม่ขอนับนะครับ ว่ากี่เหรียญนะครับ เป็นตราแผ่นดินนะครับ แล้วก็มี5บาทครุฑ ตรงกับครุฑเฉียงปนกันมานะครับ ก็เดี๋ยวเรียงนิดหน่อยนะครับไม่ได้นับนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปนับเองนะครับ <coughs> อันนี้ซื้ออยู่นะครับรับซื้อนะครับเนี่ยเหมือนสภาพแบบนี้ก็มานะครับคละสภาพกันมาซื้ออยู่เหรียญละ30นะครับ30 บาทนะครับครุฑตรงนะครับ30 35นะครับ <coughs> แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ครุฑเฉียงนะครับคือตัวเนี้ยราคาค่อนข้างจะ <laughs> ขึ้นลงเร็วนะครับคือตอนเนี้ย <coughs> ในกลุ่มซื้อขายอ่ะรายใหญ่เขาก็ขายอยู่เหรียญละ17-18 บาทนะครับถ้าใครอยู่ในกลุ่มซื้อขายแล้วก็ <coughs> ได้เห็นรายใหญ่ๆรายใหญ่ๆก็คือหมายถึงพ่อค้ารายใหญ่อ่ะเขาจะได้มาทีละเยอะๆนะครับเขาจะเทขายทีละ17-18 บาทประมาณนั้นนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ซื้ออยู่ได้แค่เหรียญละ15 บาทนะครับก็คือไม่เกิน15 บาทยังรับซื้อได้อยู่นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าราคามันตกไปกว่านี้นะครับผมก็ <coughs> อาจจะมีความจำเป็นต้องปรับราคารับซื้อนะครับหรือว่าถ้าเกิดราคามันถูกเกินจริงๆอ่ะก็อาจจะงดรับซื้อเป็นการชั่วคราวก่อนนะครับสำหรับตัวนี้แต่ก็คือ ถึงตอนนี้ยังรับซื้ออยู่นะครับอันนี้เหรียญละไม่เกิน15 บาทนะครับ แล้วก็มาเหรียญ1บาทครุฑนะครับนี่นะครับ ก็ได้มา นับดีกว่านะครับเนี่ยตามสภาพนะครับเห็นไหมครับมีทั้งสภาพนี้ก็คละสภาพกันมานะครับเนี่ย เหรียญละ20ถึง25 บาทนะครับเพื่อนๆก็ดูนะครับสภาพ เห็นไหมครับก็คือมีคละสภาพกันมานะครับอันนี้ก็คือมารีวิวให้ดูนะครับว่าเป็นเหรียญอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ทางช่องรับซื้อ นะครับก็ยังรับซื้ออยู่นะครับ <coughs> นี่นะครับก็ให้ดูผ่านๆนะครับไม่ได้นับจำนวนนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะไปเช็คอีกทีหนึ่งแล้วก็จะโอนเงินให้กับคุณพี่ท่านนี้นะครับที่ส่งเหรียญมาขายส่งมาจากจังหวัดระนองนะครับก็ไม่ไกลนะครับจังหวัดระนองอยู่ภาคใต้เหมือนกันนะครับ <coughs> นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ สั้นๆนะครับไม่ยาวมากนะครับก็มีคละสภาพกันมามีสวยก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่สวยทั้งหมด อันนี้ ก็พอเห็นขาแว่นลางๆนะครับแต่ก็คือ ก็มีขาแว่นบ้างนะครับที่มีติดมานะครับ นี่นะครับ ก็แต่ส่วนใหญ่ก็คือมาก็จะไม่ค่อยมีขาแว่นนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็ เหรียญ <coughs> ก็จะแบ่งออกเป็นได้2ประเภทนะครับก็คือเหรียญหลักๆที่ผมรับซื้อนะครับก็คือประเภทนี้เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับเหรียญรุ่นเก่าที่ยังมีราคาอยู่นะครับเนี่ยคือเหรียญ1บาทครุฑ1บาทตราแผ่นดิน5บาทครุฑเฉียงแล้วก็5บาทครุฑตรงนะครับแล้วก็ยังมีเหรียญอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ พบเจอได้บ่อยๆในระบบหมุนเวียนนะครับก็คือพวกเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยตามรายการพวกนี้นะครับที่ผมก็ <coughs> ทำคลิป อธิบายแล้วก็ให้เพื่อนๆได้รับชมกันบ่อยๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ มารีวิวให้ดูนะครับว่ามีการส่งเหรียญมาขายเรื่อยๆนะครับ ทางช่องผม เน้นรับซื้อนะครับ SaranromCoinChannel เน้นรับซื้อนะครับคือผมทำคลิปออกมาส่วนใหญ่จะเป็นคลิปรับซื้อแทบทั้งหมดนะครับถ้าเพื่อนๆมีเหรียญที่ตรงตามรายการที่ผมประกาศรับซื้อนะครับก็ส่งรูปมาดูได้นะครับตาม ไลน์ ID ที่ผมแจ้งไว้ แล้วก็เหรียญที่ช่องอื่นๆทำคลิปรับซื้อแล้วก็ไม่ตรงกับช่องผมรับซื้ออันนั้นคือผมไม่ได้รับนะครับเหรียญที่ช่องอื่นทำคลิปออกมาเพื่อที่จะ เน้นให้คนเข้าไปดูเยอะๆราคารับซื้อเว่อร์ๆสูงๆแบบนั้นน่ะบางรายการผมก็ไม่ได้รับนะครับเพื่อนๆดูคลิปช่องไหนส่งไปขายช่องนั้นได้เลยนะครับก็ จะลดการตอบคำถามของช่องผมไปนะครับเพราะว่า <coughs> ช่องผมก็มีข้อความเข้ามาค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็บางทีท่านส่งรูปไปให้ช่องต่างๆติดต่อไม่ได้แล้วก็ท่านก็คิดว่าช่องไหนๆก็ซื้อเหมือนกันอันนั้นคือไม่ใช่นะครับ ช่องไหนทำคลิปก็คือส่งไปขายช่องนั้นนะครับก็ ไม่ยุ่งยากนะครับทำความเข้าใจกันง่ายๆนะครับช่องไหนทำคลิปส่งไปขายช่องนั้นช่องนี้ก็คือช่อง SaranromCoinChannel ไลน์ ID 0954124443 แล้วก็ Saranrom888 นะครับติดต่อได้ทั้ง2 ไลน์ ID ส่งรูปทักทายกันมาแล้ว แล้วก็ผมก็จะทยอยตอบกลับทุกๆท่านนะครับ ก็อาจจะช้านิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็จะพยายามตอบกลับทุกๆท่านนะครับ เพราะว่า ผมต้องการซื้อเหรียญจริงๆนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมได้มานะครับ ผมตอบไลน์ผมคุยราคา ผม ทำทุกอย่างนะครับ เพื่อที่จะได้ซื้อเหรียญจริงๆนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ